สวัสดีครับเปีย ผมกลับมาแล้ว <laughs> หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบต่อเนื่องใช่ไหมครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นผมลงคลิปแบบต่อเนื่อง แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวผมไปตัดผมก่อนเพราะว่าผมมันยาวเกินแล้วผมก็แบบไม่ใส่หมวกแล้วเอาไปมาชิบหายไปตัดมาแล้วนี่ทำไมยังใส่หมวกวะผมสั้นเกิน <laughs> แบบสั้นเลยอ่ะสั้นเลยอ่ะแบบโอ้โหกูจบปี 4แล้ว ตัดทรงนักเรียนมาหรือเปล่าวะ เขินเขินให้เวลาผมแป๊บนึงแต่ก็เขินแต่ก็อยากแบบว่าเปิดกล้องให้มันดูมีตัวตนไงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราไม่มีปัญหาหรอกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวถ้าแบบมันไม่โอเคจริงๆก็เดี๋ยว คุยกันได้คุยกันได้ปิดกล้องได้ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาแล้วครับต่อก็คือวันนี้นะครับผมจะมากดโซโล่ขึ้นดาวที่70ของผมในการเล่น Raz ก็หวังว่าผมจะได้เล่น Raz นะเพราะว่ามันอยู่ในเวลาของเที่ยงคืนนะครับคือมันต้องเลือก2ตำแหน่งใช่ไหม แล้วผมก็จะเลือกเป็น carry mage แล้วกันก็หวังว่าผมจะได้ mage นะครับแต่ก็แค่ขึ้นคลิปขึ้น70ดาวนะ ก็จะมีแบบ80 90แล้วก็100อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วการันตี 100% นะครับรอดูได้เลยโอเคก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์คนละไลค์หน่อยนะครับคลิปนี้สัก27ไลค์แล้วกันนะครับก็ ไป งานเร็วครับงานเร็วบอกว่าผมไม่ได้เล่นมา2วัน <laughs> มันจะไม่มีปัญหากับผมนะวิ ซัดไปก่อนเลย2วันน่าจะไม่มีปัญหาแล้วมั้งนะ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับก็เลยลงคลิปไม่ค่อยต่อเนื่อง มันเป็นความผิดพลาดของผมเองที่ เรียกว่า ไม่ได้แบบแก้ไขเวลาปรับเวลา ในการใช้ชีวิตของผมเองอะเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้เล่นแค่ RoV ผมก็มีช่องที่เกมเอาชีวิตรอดใช่ไหมล่ะใครจำได้ แล้วผมหยิบเป็นพลังแฝงนี่ผมมาด้วยนะ พลังแฝงมั่นใจของผม Curse of Death เฮ้ย ตุยนะครับวันนี้ตุยแล้วก็บึ้มเป็นไง <laughs> บอกแล้วพลังหล่อเท่พลังแฝงหล่อเท่นะครับ แบบต่อยเสร็จ combo เสร็จเดินออกมาเลยไม่ต้องแบบซ้ำ แล้วก็ให้พลังแฝงระเบิดตุ้มเดินกลับมาแบบ คีบกลางโอ้โหแบบเดินออกมาแบบเหล่ท่ออะไรเงี้ยอันนี้มันแหกได้นะครับเพราะว่าป่าเขาเอาคลิปเราไปซึ่งเราไม่ได้รับตังค์ได้รับหรือเปล่าวะแต่ก็เขาเวลสี่แล้วตีคลิปป่าตัวเดียว ก็โดดไปได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าป่าเวลสี่แล้ว เก็บตังค์แล้ว900โอ้โหบนเดือดเลยวะ เคลียร์คลิปก่อนได้เวล4ก่อนนะครับจะได้ขึ้นไปแล้วก็จะได้ทำอะไรสักอย่างแหละแต่ถ้าขึ้นไปไม่มี ulti ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ อ๋อต้องคีล่าวะ โอ้โหไม่เป็นไรไป เดี๋ยวมันรอด เดี๋ยวมันได้ snowball <laughs> เดี๋ยวมันได้ไหลแบบไหลปืนลื่นปืนไม่มีใครหยุดมันอยู่ไง เดี๋ยวไม่มีใครหยุดมันจะไหลเกิน คือแต่ล่างเราเอาอยู่นะ เงียบหน่อย <laughs> เงียบเงียบเงียบอะไรวะโอ้เมมมงมมเมมเมมอะไรไม่รู้แล้วไม่เมมละ โอ้ย เฮ้ย หาคีปะเนี่ย ไม่เมมครับไม่เมมครับโอ้โหเมมเกินคลิปเงียบ คุณดูแบบดีแล้วละเดี๋ยวผมพูดมากเกินอันนี้ว่าดักเมียดได้แต่ว่าผมเมียดไม่ตายนะจริงๆต้องมีเพื่อนมาเติมแต่ว่าเมียดมาแน่เนี่ย เป็นเพราะเอาเลือดเอาเลือด เฮ้ยมันพายีล่าไปด้วยชิบหาย เฮ้ย โอ้โหนิ้วจะพันกันนิ้วไม่ค่อยออกด้วย <laughs> หัวสมองแบบต้องการทำแบบนู้นแต่นิ้วไม่ไปเลย นิ้วช้ามาก เราผมด้วย นิ้วช้าจริงว่ะทุกคน แป๊บนึงนะ ไม่ได้เล่น RV เลย ผมเพิ่ง70ดาวด้วยดาวนี่แหละต้อง70สกอร์ทีมเราก็ 4-3 น่าจะได้อยู่แหละ นี่ปาผม solo queue ด้วย แล้วเขาหยิบไอ้ต้นไม้ offlane น่ะ ตุงๆเลย ไอ้ฮีโร่เราดูได้ดูดีอยู่ ไอ้ตัวนี้ดีกว่ามัน flicker ไหม โอเคไหลตามเราไม่ต้อง flicker นะครับตัวเรานี่ระเบิดตื้ม <laughs> ตัวเรามันเฟี้ยวนะครับไม่ต้องไป flicker ตามเขา Z GOLD TH รับเติมเกมมือถือตลอด 24 ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว ROV โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z GOLD TH เท่านั้น เอาว่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
พี่ตี น็อตตึงปะโอ้โหตึงเปียเลยน็อต โอ้ไอ้น็อตตึงเกิน หยอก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 นะครับน็อต อันนี้เราต้องแบบพิมพ์กระตุ้นพิมพ์กระตุ้นนะเดี๋ยวผมเคลียร์คลิปล่าง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหงัดไม่โดน โอ้ถ้างัดโดนนี่รอดยากครับแบบนี้ ของแท้ของแท้ ของแท้ <laughs> แล้วเราเจอกันถูกเกมอ่ะน็อต เกมนี้เราต้องชนะแล้วนะน็อตนะ เพื่อคลิปนะน็อตนะ <laughs> นะครับว่าทีมเราผมว่า โอ้ปิงโอ้โห แต่ว่าผมว่าทีมเราน่าจะชนะนะ มั่นใจทีมดูแวนผมซอยเลยแล้วผมทำ damage ดับเลย โอ้ย จะลงไปก็สองจิตสองใจนะ โอ้โหน็อตกูตายเลย เห็นฟลเรนบอกช่วยด้วยมันมีคีล่ามีต้นไม้ผมก็เลยจะลงไปช่วย แป๊บนึงนะ นึกไม่ค่อยออกว่ะ <laughs> ผมอาจจะไม่ค่อยได้เลื่อนจอแบบโชว์หล่อเท่โชว์เฟี้ยวเท่าไหร่นะ
HP เหลือน้อยแล้ว
แค่เล่นแค่ธรรมดานี่ผมยังไม่ชินแล้วเนี่ย <laughs> หยุดเล่นไปนานเกินจริงๆแค่วันเดียวผมไม่ได้เล่นผมก็รู้สึกว่ามันนานแล้วนะส่วนตัวผมนะเพราะว่า มวยแม่งเป็นฮีโร่ที่ต้องเล่นบ่อยๆเล่นประจำถึงจะเข้ามือนะฮีโร่ตัวนี้ หยุดเล่นไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่านิ้วเราช้าๆเลยวะเหมือนจะตามฮีโร่ไม่ทันยังไงก็ไม่รู้ ฮีโร่ตัวนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไงครับ มันแบบไปยืนจ่าย skill อย่างเดียวไม่ได้ อันนี้มันมีอะไรให้ทำเยอะเกินก็เลยเป็นตัว content ของผมเลยนะมวย ตอนนี้เล็ง mage แล้วนะครับ สวยนะเนี่ยไม่รู้ได้ไหมเล็งไปก่อนอันนี้ได้นะ เจอ เฮ้ยเดี๋ยวไปดึงลนเก็บ passive โอ้เฮ้ย ไม่กดแช่แข็ง <laughs> สิงวะ เดือดเดือด แต่ทีมเราเล่นดีจัดก็น่าจะ70ดาวนะตานี้ เฮ้ยโห take เดียวจบแล้วพออย่าไป take สอง take สองไม่ไหว take เดียวก็พอแล้วไปนั่งตัดคลิปต่อเนี่ยโอ้ใส่สุด ตุ้มตุ้มแบบเลทอแล้วผมก็ตุย กดแข่งไปทำไมไม่รู้ดันให้เพื่อนเพื่อนซอยไหมเพื่อนบอกโอ้ย ไม่แปลกๆไม่แปลกๆนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโหโรมเคลียร์เก็บตังค์ให้เราเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ บึ้ม แบบนี้รอบไหมเฮ้ยเฮ้ยเจ็บยิงจัดยิงจัดยิงจัดแล้วว่าเจ็บจัด เอ้าไม่มีแช่แข็งนี่หว่า <laughs> ผมกดนิ้วแช่แข็งไม่มีแช่แข็งอู้แวนเราสุดจัด ถึงไหมวะ ไม่ถึงโอ้โหแต่ว่าน่าจะจบแล้วนะ น่าจะจบครับโอ้ ยูเอ็มเหมือนกันไม่ได้อันตีผมมาพอดีด้วย เข้าเลยครับ ดึงดึงดึง จบ โอเค นะครับโซโล่มวย70ดาว ก็ขึ้นได้เทคเดียวรอ80ดาวต่อเลย รอ80ดาวต่อได้เลยนะ โอ้ได้ที่สองว่ะไอ้ น็อตที่หนึ่งแน่เลย ซอยยับเลย damage น่าจะเยอะนะ ซอยไม่พักเลยนี่ไงโอ้โหของเท่ว่ะ น็อตระเบิดพลัง โอ้43